วันนี้วันที่เท่าไหร่อะหนึ่งหนึ่งเนาะ เครื่องตายไงไม่รู้ มาฮัลโหลฮัลโหล test test ก็นะนับถอยหลังใกล้ๆจะเขาดาวจะใกล้ๆจะ สิ้นปีแล้วนะ บางทีก็รู้สึกว่าไวนะแป๊บหนึ่งปีหนึ่งก็ ผ่านพ้นไป ไวมากนะ มาล็อกอินกันดีกว่า หมุนหมุนหมุน อ้าวค้าง ค้างเลยอ่ะ อืม กดเข้าปุ๊บค้างปั๊บ แม่ซึ้งๆเลย รอประมาณหนึ่งหกวินาทีนะ ก็สักพักหนึ่ง สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะพูดคุยทักทายกันได้ ทำอะไรกันอยู่บ้างเลย ว่าไปเนี่ยเนี่ยในกล้องเห็น ไฟด้วยใช่ไหม ที่หลักๆที่ยกขึ้นมาไม่ใช่เลยนะเอออยากให้มัน ไฟเห็นอยู่ในกล้องด้วย ก็มองๆแล้วเห็นอยู่เนาะ อ่าก็ถือว่าโอเคอยู่ อืมเหมือนจะเจอแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีนะ อ่าลุยกันเถอะ จุบจุบจุบ วิ่งวิ่งไป อุ้ย
คุณนะ
เออ
First blood. Double kill.
ไม่รอดเหมือนเดิม ก็พ่ายแพ้กันไป นี้แล้วกันปืนคู่ส่วนเราไม่มีคู่เหมือนเดิม เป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  สวัสดีนะครับสวัสดีนะฮะ พูดคุยทักทายกันได้ มันโดดข้ามไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้
First blood.
เออ
Double kill. Triple kill.
จุ๊บ
Ace.
เอ๊ เพื่อนร่วมทีม
เยี่ยมเลย
ทำได้ เอาอะไรดี นี่ละกัน
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
กล่องพยาบาล เปียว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  สวัสดีนะครับสวัสดีนะ พูดคุยทักทายกันได้นะ ใครยังไม่ได้ฟอก็ฟอกันไว้ได้
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.
ขอบคุณนะ
นี่ไปต่อ รอบที่สี่นะครับ รอบที่สี่ สี่
ขออยู่นี่หน่อย ขอบคุณนะ
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ของอยู่นี่
วิ่ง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 
First blood.
โอ้ โดนเลย หลบเข้ามุมก่อน
skill cooldown อยู่
อุ้ย
Triple kill.
ตุยเลย มาไปกันต่อไป รอบที่ห้านะครับ เอ่อ นี้แล้วกันนะ ฟิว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  โอ้ขอบคุณการกดฟอลนะ โอ้ยโอ้ย
ขอบคุณนะ
โดนเลย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
อุ้ยโดนอีกแล้ว
First blood.
skill cooldown
โอ้ โดนเลย
Double kill.
ก็เวอร์เกินเนาะ โอ้ damage แปดเค กว่า พี่ถนัดคืออะไร หมายถึงยังไงอะถนัด
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
อืม ไม่ถนัดสักอัน ปกติ ถนัดชุบ
ตามมา
โอ้ เฮ้ยเหมือนเขาทะลุได้อะ
ช่วยด้วย
โอ้โดนกันหมด
Ace.
เราอยู่ข้างหลังยังโดนเลย อืม เวอร์วัง เอ้ยเลขสวยนะเจ็ดหนึ่งเจ็ด กดไลค์กดไลค์ อืมอืมอืม ไม่น่าจะมีอะไรให้กดเนาะ อ่ะอันนี้มีกด นะ log out เราค่อย login ใหม่ ทั่วไปเหมือนเดิม เลขตามนี้ เลขสวยนะ เวลานะสองศูนย์สองสี่ ปีนี้สองศูนย์สองห้า เดี๋ยวก็จะหมดปีอีกแล้ว เรายังไม่เป็นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเลยนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะ นะฮะก็พูดคุยทักทายกันได้นะ สวัสดีทุกคนนะ เสียงโอเคไหม สวัสดีครับ สวัสดีนะ อืม เงาเงากันไป โอ้อะ ไปสองหกแล้วนะ ไปแยกย้ายเนาะ นะฮะหลับฝันดีนะครับทุกคนนะ